น้องจ๋าเอ้ย ย้อนว่าคำพี่ว่าพี่ว่าน้องนี่น่ะ ตัดบ่ขาด ล้มแล้วล้มอีก ก็อดที่จะซอยบ่ได้ พอตักเตือนในสิ่งที่ดี เขาบอกว่ากะซอยเองนี้ บ่ได้ขอ ว่าซั่น เจ้ามีแล้วนี้ เจ้ากะซ่างเว้าได้แนว ว่าซั่น น้องจ๋าฟังเด้อเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็มีคอมเมนต์เพิ่มเติมจากล้มแล้วอย่าข้ามนะคะ มาคุยกันต่อเนาะ โอ้ย น้องจ๋าเอ๋ย พี่ได้ฟังแล้วมันเหมือนกันคัก เห็นตัวเองเลย ช่วยใครโดน โดยเฉพาะครอบครัวไม่หวังการตอบแทนนะคะ แต่ต้องการให้พวกเขานำไปต่อยอด และช่วยพยุงพวกเขาให้ลุกขึ้นมา มีอยู่มีกิน หลังจากที่พวกเขาทำตัวให้ล้มแล้วก็ล้มอีกนะคะ ไม่เป็นท่า เพราะคำว่าครอบครัวพี่น้องลูกหลาน เราจึงอดไม่ได้ที่จะช่วย ช่วยแล้วก็ช่วยอีก แต่เขาก็ล้มแล้วก็ล้มอีกเหมือนเดิม พอเราสอนในคำแนะนำ ให้คำแนะนำที่ดีในทางที่ดีๆ กลับเจอคำตอกหน้าหงายเลยว่า ช่วยเองนี้ ไม่ได้ขอให้ช่วยนี้ และพี่ก็มีแล้วนี้ พี่ก็พูดได้สิ อ๋อ สองคำนี้มันฝังรากลึกลงไปในจิตใจของเราเลย มันฝังรากลึกไปถึงจิตใจของเราเลย จริงแล้ว มันอีกเยอะมากที่ทำให้เราเจ็บปวดจนต้องถอยหลังกลับมาทบทวนกับตัวเอง นี่เราไปก้าวก่ายหรือล้ำเส้นพวกเขามากเกินไปแล้วใช่ไหม อุ้ย คนให้นะคะ มีความรู้สึกเนาะ อุ้ย นะคะ หันกลับมามองตัวเองและนึกสงสารตัวเองเลยจ้า ในเวลานั้น และคิดว่า คิดดี ทำดี ปฏิบัติดี มันช่างทำยากเสียจริงๆ น้องจ๋าว่าซั่น ทุกวันนี้คิดได้แล้วว่าชีวิตใครก็ชีวิตมัน ทุกคนก็มีทางเดิน ชีวิตที่เลือกเดินเป็นของตัวเองกันทั้งนั้น ถ้าเขาเลือกเดินในทางที่ไม่ดี เขาก็ต้องควรต้องหาทางออกของเขา และรับผิดชอบชีวิตการกระทำของเขาเอง ตัวเราก็เช่นกัน แต่ลึกๆของจิตใจเราก็ยังหวังให้ครอบครัวพี่น้อง ลูกหลานกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้น พบหนทางสว่างของชีวิตได้เร็วๆขึ้น ทุกวันนี้ก็ช่วยในส่วนที่เราได้พินิจพิจารณาอย่างละเอียดถ้วนถี่แล้วว่าสมควรช่วยแค่ไหน ขอมีความสุขกับตัวเองบ้าง สู้มาทั้งชีวิต ล้มลุกคลุกคลาน ท้อถอยอึดสู้มาก็ไม่รู้เท่าไหร่ ทุกวันนี้ไม่สนใจใครแล้ว จะอยู่หรือใครจะไปจากชีวิตเรา เราทำดีที่สุดแล้ว ใครจะเห็นหรือไม่เห็นก็แล้วแต่ เราเห็น และรับรู้ตัวเอง ตัวเราเองก็พอแล้ว ไม่ต้องสนใจบริหารคนอื่น เขาจะคิดอย่างไร โฟกัสที่ตัวเองและความสุขสบายใจมาย้อนตัวเองนะ รักยายจ๋าจ้า ความคิดดีๆ จากยายจ๋าเยอะมากนะคะ ได้ความคิดดีๆ จากยายจ๋าเยอะมากเนาะ ขอบคุณที่เราได้รู้จักกันผ่านเพจดีๆ เพจที่นี้นะ เลิฟจุ๊บจุ๊บนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ นี่คือหัวใจผู้ให้ในจิตสำนึกที่ห่วง เอาจริงความรู้สึกของยายจ๋าก็เป็นเหมือนกันทุกคนเนี่ยนะคะ ยายจ๋าไม่ได้ให้ทุ่มเททั้งตัวและหัวใจเนาะ ยังมีเซฟป้องกันตัวเอง เพราะอะไรรู้ไหม คำเนี้ยทุกคนถึงบอกว่าเซฟป้องกันตัวเองเนี่ย เพื่อในวันข้างหน้าเราไม่ต้องไปโหยหาและเรียกหาคนที่เราให้เขาต้องถอยหลังมาช่วยเรา ซอยเฮานะคะ <laughs> เนาะ ถอยหลังมาช่วยเรานะคะ จริงๆ มันเป็นไปไม่ได้ และมันไม่มีวันเกิดขึ้น บางคนอาจจะโชคดีเนาะ ถ้าใครโชคดีก็มาเสริมตรงนี้ด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับที่ฟังๆ มา เพราะเราเห็นในการกระทำสิ่งที่ทำของทุกคนที่เราได้ยื่นมือเข้าไปช่วยนะ ถึงพูดได้เต็มปากนะคะ ขอเพียงนะ ถึงแม้วันนี้เราช่วยใครไม่ได้ เราต้องปล่อยวาง แต่ในใจลึกๆ ก็ยังอยากให้สำนึก ก็ยังอยากให้รู้จักวางแผนชีวิตให้มันถูกต้อง ถ้าหาทางหรือฟังสักนิดนะคะ แล้วเปลี่ยนนิสัยตัวเองสักหน่อย ก็สิอดยื่นบ่ได้คือกัน ซอยเหลือนะ คำว่าพี่ของน้อง พี่กับน้อง คำว่าหัวอกแม่ที่ห่วง ที่เป็นคำพูดและแรงจูงใจให้กับเฮานะ แต่ช่วยคนผิดเหมือนโยนเงินทิ้งลงแม่น้ำนะ นี่คือสิ่งที่เราเห็นได้แน่นอน และทุกคนก็มาประชุมกลางกันเลยว่า ปล่อยนะ ปล่อยนะ มันก็เป็นสิ่งที่ครอบครัวดีใจที่ได้คุยกันได้เนาะ จริงๆ จริงๆ นะ ชีวิตในหัวอก คอมเมนต์พี่ คอมเมนต์นี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ในจิตสำนึกก็อยากซอยอยู่ดี อยากให้เขาอยู่ดีมีแฮง ถึงบอกว่ายายจ๋าพูดเสมอว่า อยากให้พี่ให้น้องเนี่ยร่ำรวย มีเงินมีทอง เฮ็ดหยังก็ให้ได้เป็นเงินเป็นทองนะคะ อยากเห็นทุกคนสบาย เพราะอันหยังนะ ผลประโยชน์ถ้าทุกคนร่ำรวยขึ้นมา ความสบายใจมันก็จะมาตกที่เฮา เฮาบ่ต้องห่วง ถึงแม้ยายจ๋าจะเข้มแข็ง ถึงแม้ยายจ๋าจะบอกว่าปลดปล่อยนะ ช่วยเท่าที่จำเป็นนะคะ แต่หัวใจลึกๆ ก็ยังห่วงอยู่ดี และยังมองเห็นว่า โอ้ย มันบ่น่าสิเฮ็ดสังซั้นเนาะ มันบ่ควรสิเฮ็ดสังซี้เนาะ ผิดแล้วก็เตือนบ่ได้ เฮาต้องกัดฟันเจ้าของเนี่ย หู จุกยิ่งกว่าเด้อ และความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง เฮาก็ยังมีแม่ที่เป็นคำเว้าที่ว่าคอยเว้าห่วงคนนั้นหาคนนี้ แต่คนใกล้รอบข้าง บ่เคยนึกถึงความห่วงใยของผู้เฒ่าที่นั่งเหงาๆ อยู่ในบ้าน แต่มีสายตากว้างไกล แต่เตือนลูกบ่ได้นะ เพิ่นก็เจ็บปวดนะคะ เจ็บปวดอีหลีนะ อันนี้พูดถึงพ่อแม่ที่เป็นธรรมนะคะ นึกถึงยาย ยายจ๋าที่บ้านนะคะ ว่าเพิ่นห่วงลูกทุกคน แต่ลูกบางคนน่ะ คำเว้าออกเนี่ยบ่ได้นะคะ แล้วก็รุนแรงกลับมาก็ทำให้ผู้เฒ่าเจ็บ การที่เฮาเลี้ยงผู้เฒ่าคนหนึ่ง ถ้าพ่อแม่เนาะมีโอกาสนะ ยายจ๋าอิจฉาทุกคนนะคะ ที่อยู่เมืองไทยได้ดูแลพ่อแม่ แต่คนเรามันก็เลือกเกิดบ่ได้ เขาเอิ้นว่าเลือกที่จะทำทุกอย่างพร้อมกันบ่ได้ ยายจ๋าก็โชคดี ที่มาอยู่ตรงนี้ ยายจ๋าได้มีงาน ได้มีเงิน ได้ไปซัพพอร์ตคนเฒ่านะคะ แล้วก็ได้เคยได้ซอยเหลือพี่น้องเนาะ แล้วก็วันนี้ลูกหลานเขาเริ่มโต เขาก็เริ่มแตกแยกครอบครัวไป ความอบอุ่นของผู้เฒ่าก็คือหลานน้อยที่เข้ามานะคะ ถึงแม้สนั่นจ่มแด่ แต่ก็เป็นสีสันให้ผู้เฒ่า วันนี้ดีใจนะคะ ลูกสาวน้อยเนาะ ก็คือลูกพี่ชายใหญ่มาจากนครสวรรค์นะคะ มาหาพ่อก็ได้มาอยู่กับย่า เราก็เห็นรอยยิ้มของคนเฒ่า เอาจริงหัวอกคนเฒ่าเนี่ย ถึงบอกว่าบางครั้งยายจ๋าถึงย้ำบอกเมียฝรั่งทุกๆ คนนะ สิ่งที่เราหลงระเริง สิ่งที่เขาเป็นไปเพราะเราสนองความอยาก เติมความต้องการของเขาจนเขาคิดว่าเราไม่ลำบาก แต่ถ้าเรากำหนดได้หรือพูดให้เข้าใจ ไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจ ทำแค่เราทำได้ ถึงในวันข้างหน้าเราจะได้เห็นชัดนะคะ ว่าเขาต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่เราดูแลนะ เพราะหัวใจพ่อแม่นะห่วงลูกทุกคน อันนี้พูดย้ำนะ ห่วงลูกทุกคน เขาเรียกว่ารักลูกทุกคน แต่ห่วงลูกไม่เท่ากัน เพราะเขาจะห่วงคนที่ไอ้ประเภทปัญหาเยอะนะ เขาเรียกอะไรอะ พวกสร้างปัญหาแล้วเอาตัวไม่รอดทั้งหลาย และคนที่ทำให้เขาสบายใจได้ก็คือเมียฝรั่งที่ไปแก้ปัญหาทุกอย่าง แต่มีอย่างหนึ่งที่ย้ำเลยบอกทุกคนเลยว่า อย่าหลอกคนแก่และอย่าฝืนตัวเองเนาะ เรากำหนด เราผู้ให้ เราต้องรู้พื้นฐานที่เราทำได้ และอย่าลืมเซฟให้กับตัวเอง ในวันข้างหน้า ถึงใครจะโกรธจะเกลียดเพราะไม่ช่วย เนี่ย ตัวเขารู้เอง ถึงแม้เขาจะผ่าน แต่เขาก็รู้แหละว่าเขาได้รับจากเรามากี่รอบกี่ครั้ง ครั้งนี้ช่วยไม่ได้ เขาก็ต้องได้สำนึกเองว่า เออ เนาะ มันเกิดไปที่เขาช่วย หรือเขาไม่สำนึก เขาจะปล่อยไปก็แล้วแต่ชีวิตของเขานะ ทุกคน หันมารักตัวเองเถอะ หันมารักตัวเอง หันมาดูแลตัวเองนะ ถ้ายังมีผู้เฒ่า พ่อแม่ยังแก่เฒ่า เขาเรียกว่าหยังก็หัวใจเนาะ ดูแลนะ ทดแทนคุณ แค่เลี้ยงดู อยู่สบายในภาษาผู้เฒ่าบ่หลายเลย แล้วเฮาก็บ่เดือดร้อนพร้อม ถ้าบ่ออกวงกว้างรอบข้างของเพิ่นนะคะ แค่นี้เอง จริงๆ ทำให้เพิ่นยอมรับ ทำให้เพิ่นเข้าใจว่าเฮาเฮ็ดได้แค่นี้ อย่าคิดเลยว่าเฮาสิทำให้พ่อแม่มีความสุขได้ เพราะเฮาบ่แม่นลูกผู้เดียว แต่ถ้าเป็นลูกผู้เดียวโอเค พ่อแม่เฮ็ดหยังก็เก็บกำไว้ให้เฮาเนาะ เพราะถ้ามีลูกๆ มากกว่าสองสามขึ้นไป ความห่วงใยคือคนผูกพัน เป็นเรื่องธรรมดา พวกเฮาจั่งเจ็บ เฮามาคิดน้อยใจ ก็เสียเวลาเปล่า ต่อไปนี้อย่าสู่ไปน้อยใจสิ่งที่ผ่านมา เริ่มต้นใหม่ สู้ๆ ฮักตัวเอง และก็ดูแลคนที่เฮาฮัก ด้วยหัวใจที่พอดีพอดี มีความสุขพี่น้อง เนาะ ว่าแล้วก็ไปขอบคุณคอมเมนต์นี้นะคะ ขอบคุณพี่ FC ที่ส่งพลัง แนวคิดและก็คอนเทนต์มาให้ยายจ๋าจ้า